สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาตำน้ำพริกค่ะเพื่อนๆ ตำน้ำพริกกะปินะคะ ตำน้ำพริก กะปิค่ะ แต่ว่าวันนี้เราจะ เอาน้ำปูใส่ด้วยนะคะเพื่อนๆน้ำปูของคุณดิดนะคะ
그 댄 그 대 일 수밖 에 없는
ที่
그런
ยังไม่หมดนะคะ อยู่ในตู้เย็นเราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ
아 름 다 움 이 있 어 요.
ยังไม่หมดนะคะ เลยอีกหนึ่งกระปุกนะคะ เดี๋ยวเราจะ
늦지
ลองมาตำรวมกับ
않 았어요.
กะปินะคะ ว่ารสชาติเขาจะ
하 지만 그 런 표 정 은
ออกมาแบบไหนนะคะ เราก็ไม่ได้ผสมไม่เคยผสมนะคะ
바뀌 었으 면
วันนี้เราจะลองดูนะคะว่า
해 요. 언제 까지나
รสชาติจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ
함께
น้ำปูของคุณดิดค่ะ
웃 을 수 없겠
แล้วก็ตำกระเทียมก่อน
지 만 마음이 일렁이는 대로 그렇게 가다가
เราจะใส่พริกลงไปนะคะ แกง
쉬고 싶어지면 멈춰라 하늘을 보라. 아주 우아한 구름이
พริกให้ละเอียดก่อนนะคะ
지켜 줄 거야.
ใส่กะปิ
넉 넉해 질 때까지 조금 은 아쉽게.
หนึ่ง ช้อนค่ะ โต๊ะ ใส่น้ำปู ใส่น้ำปูของคุณดิดนะคะ เราจะใส่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลองดูก่อน ผสมกันนะ ตำค่ะ ทอดมะเขือยาวชุบแป้งค่ะ ชุบแป้งไปจิ้มน้ำพริกกะปินะคะ มะเขือยาว ชุบไข่นะคะ
고개를 떨구었나요? 아직 오늘인데 눈물은 감 추지 말 아요.
ชวนเพื่อนๆมาทานข้าวด้วยกันค่ะ ข้าวเช้าของเรานะคะ
금 방 마를 테니. 하 지 만 그 런 표정 은
นี่นะคะ น้ำพริกกะปิ นะคะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็น้ำปูผสมกันนะคะ
바뀌 었으 면 해 요.
ใส่กะปิหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำปูครึ่งช้อนนะคะ
언 제 까 지 나
น้ำปูของคุณดิดแอดมินดิดนะคะ
함 께 웃을 수 없겠
เอามาตำรวมกันนะคะ
지 만
ก็ได้รสชาติอร่อยไปอีกแบบนะคะ ได้กลิ่นของน้ำปูด้วยนะคะ
마 음 이 일 렁이는 대로
ก็มีไข่ต้มค่ะเพื่อนๆไข่ต้ม
그 렇 게 가 다가
กินแก้ม กับน้ำพริกกะปินะคะ
쉬고 싶어 지 면
มะเขือยาวชุบ
멈춰 라 하늘 을 보러
ไข่ทอดนะคะ ผักกินกับน้ำพริกกะปินะคะ ก็จะเป็นหน่อไม้ต้มค่ะ
아 주 한 구름이
แล้วก็มีฟักอ่อนนะคะ ที่เราปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ
지 켜줄 거 야.
เราก็ขอมาลูกหนึ่งนะคะ ก็มาต้มจิ้มน้ำพริกนะคะ
넉 넉 해 질 때까지 조금은 아 쉽 게.
ชวนเพื่อนๆมากินข้าวมาทานข้าวด้วยกันนะคะ เช้านี้นะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ